บริการขนส่งระหว่างประเทศ SCG Logistics ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับธุรกิจ SCG Logistics บริษัทผู้ให้บริการนำเข้าส่งออกสินค้าระหว่างประเทศแบบครบวงจรทั้ง Sea Freight Air Freight Transportation พิธีการศุลกากรและการจัดทำเอกสารที่เกี่ยวข้องกับผ่านบริการนำเข้าส่งออก ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าด้วยในราคาที่คุ้มค่า ภายใต้การจัดการการขนส่งแบบมืออาชีพ ทำให้มั่นใจได้ว่าสินค้าถึงจุดหมายปลายทางอย่างรวดเร็ว ถูกต้องและครบถ้วน SCG Logistics ได้ขยายการบริการโลจิสติกแบบครบวงจร โดยการนำองค์ความรู้ความเชี่ยวชาญ Best Practice จากการให้บริการในประเทศมาพัฒนาการให้บริการขนส่งสินค้าต่างประเทศจนเป็น Logistics Development Platform ที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้และต่อยอดการให้บริการกับลูกค้าทั้งในเครือ SCG และลูกค้านอกเครือในกลุ่มประเทศอินโดจีน Greater Mekong Sub-Region GMS และประเทศอินโดนีเซียและแสวงหาโอกาสจาก AEC ตามเส้นทางหลักได้แก่ Southern Corridor EWEC NSEC และ Central Corridor SCG Logistics บริษัทผู้ให้บริการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ และความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออก ทำให้มั่นใจได้ว่าเราเป็นบริษัทชิปปิ้งที่สามารถให้คำปรึกษาในเรื่องของการนำเข้าส่งออกและสิทธิประโยชน์ต่างๆรวมถึงการเป็นตัวแทนออกของให้กับลูกค้าในการผ่านพิธีการศุลกากรได้เป็นอย่างดี ขั้นตอนตัดสินใจซื้อ การให้คำปรึกษาแนะนำเรื่องพิกัดสินค้าและอัตราภาษี การขออนุญาตกับหน่วยงานราชการหรือหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวกับการนำเข้าส่งออก การขอชดเชยอากร ในฐานะที่เป็นผู้กำหนดคุณภาพ SCG Logistics ได้ขยายการบริการโลจิสติกแบบครบวงจร โดยการนำองค์ความรู้ความเชี่ยวชาญ Best Practice จากการให้บริการในประเทศมาพัฒนาการให้บริการขนส่งสินค้าต่างประเทศ จนเป็น Logistics Development Platform ที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้และต่อยอดการให้บริการกับลูกค้าทั้งในเครือ SCG และลูกค้านอกเครือในกลุ่มประเทศอินโดจีน Greater Mekong Sub-Region GMS และประเทศอินโดนีเซียและแสวงหาโอกาสจาก AEC ตามเส้นทางหลักได้แก่ Southern Corridor EWEC NSEC และ Central Corridor ในฐานะที่เป็นคู่แข่งขันของผู้ให้บริการ SCG Logistics บริษัทผู้ให้บริการนำเข้าส่งออกสินค้าระหว่างประเทศแบบครบวงจรทั้ง Sea Freight Air Freight Transportation พิธีการศุลกากรและการจัดทำเอกสารที่เกี่ยวข้องกับผ่านบริการนำเข้าส่งออก ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าด้วยในราคาที่คุ้มค่า ภายใต้การจัดการการขนส่งแบบมืออาชีพ ทำให้มั่นใจได้ว่าสินค้าถึงจุดหมายปลายทางอย่างรวดเร็ว ถูกต้องและครบถ้วน องค์ประกอบของความสำเร็จของการตลาดบริการ SCG เปิดกลยุทธ์ธุรกิจโลจิสติกส์มุ่งโซลูชันครบวงจรมอบความสำเร็จให้ลูกค้าทุกขนาด ด้วยเครือข่ายขนส่งคลังสินค้ารถเรือทั่วอาเซียน ใส่ใจทุกขั้นตอนการขนส่งจากต้นทางถึงปลายทาง และแอปพลิเคชันติดตามสถานะสินค้าแบบเรียลไทม์ 24 ชั่วโมง ยืนยันส่งสินค้าถึงมือลูกค้าได้รวดเร็ว แม่นยำและปลอดภัย การันตีด้วยยอดส่งสินค้า 3.6 ล้าน ผลิตภัณฑ์และระบบเปิดประสบการณ์ความหลากหลายและครบวงจรของเทคโนโลยีที่น่าเชื่อถือ ซึ่งจะช่วยยกระดับการควบคุมดูแลวัตถุดิบแบบอัตโนมัติ พร้อมเพิ่มสมรรถภาพการทำงาน เริ่มจากคลังสินค้าระบบชั้นเก็บสูงแบบดั้งเดิม High Bay ไปจนถึงโซลูชันการจัดการวัสดุที่ใช้หุ่นยนต์เป็นนวัตกรรมใหม่ Swisslog นำเสนอเทคโนโลยีที่หลากหลายทั้งแบบดั้งเดิมและแบบสำเร็จรูปสำหรับคลังสินค้าอัตโนมัติที่ให้คุณภาพ ความยืดหยุ่นและประสิทธิภาพ SCG Logistics เมินกลยุทธ์สงครามราคาขยายสู่ B2B2C ดึง SCG Express เสริมแกร่งการบริการ บริษัท SCG Logistics Management จำกัด ผู้นำด้านโลจิสติกส์แบบครบวงจรของไทยเปิดตัวแคมเปญ Heart Made Delivery ขนส่งด้วยหัวใจ ชูจุดขายด้วยคุณภาพเพื่อสร้างให้ลูกค้าเกิดความวางใจ สบายใจและเชื่อใจในการให้บริการ หลังจากที่ผู้เล่นหลายรายในตลาดโลจิสติกส์ใช้กลยุทธ์สงครามราคามาฟาดฟันกันอย่างหนัก ซึ่งทำให้ผู้บริโภคได้รับผลกระทบจากคุณภาพการให้บริการที่ต่ำลง พร้อมกันนั้น SCG Logistics ยังได้ทำการปรับควบรวมบริษัท SCG Express จำกัดเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทเพื่อเสริมประสิทธิภาพการให้บริการ และตอบโจทย์การขยายธุรกิจของลูกค้าที่ต้องการใช้กลยุทธ์ D2C Direct to Consumer การจัดจำหน่าย บริการโลจิสติกส์และซัพพลายเชนครบวงจร โดย SCG JWD Digital Logistics and Supply Chain Solution ปัจจุบันธุรกิจขนส่งมีแนวโน้มเติบโตจากการนำเข้าและส่งออกสินค้าที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากความต้องการและพฤติกรรมผู้บริโภคที่เพิ่มขึ้น ขณะที่ภาครัฐมีนโยบายในการสนับสนุนการเชื่อมต่อโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคม ทั้งท่าเรือรถไฟถนนและสนามบินของประเทศ เพื่อให้ประเทศไทยมีความเชื่อมโยงทางการค้าที่สำคัญในภูมิภาค SCGJWD ให้บริการโซลูชันด้านโลจิสติกส์และซัพพลายเชนแบบครบวงจร Integrated Logistics and Supply Chain Solution Provider รายใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน สามารถให้บริการครอบคลุมทุกกลุ่มอุตสาหกรรม ทุกกลุ่มธุรกิจทั้งสินค้าทั่วไป สินค้าควบคุมอุณหภูมิสินค้าอันตรายและสินค้าเฉพาะกลุ่มที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษ เช่น ยาและเวชภัณฑ์งานศิลปะเป็นต้นด้วยบริการขนส่งจากต้นทางไปยังปลายทางโดยตรง Direct Shipment และบริการขนส่งสินค้าหลายรูปแบบ Multimodal Transport ทั่วประเทศรวมถึงบริการขนส่งสินค้าข้ามชายแดน Cross Border พร้อมทั้งมีเครือข่ายโลจิสติกส์ครอบคลุมทั่วอาเซียน Regional Logistics จึงพร้อมต่อยอดตลาดของลูกค้าให้เติบโต ให้บริการใน 9 ประเทศได้แก่ไทยเวียดนาม อินโดนีเซีย พม่า ลาว กัมพูชา มาเลเซีย สิงคโปร์ รวมทั้งจีน SCGJWD มีบริการโซลูชันด้านโลจิสติกส์และซัพพลายเชนแบบครบวงจร บริการโครงสร้างพื้นฐานสำหรับงานด้านโลจิสติกส์ บริการจัดการคลังสินค้าแบบครบวงจร บริการขนส่งสินค้าหลายรูปแบบ บริการขนส่งสินค้าจากร้านค้าถึงลูกค้าปลายทาง SCG Logistics เดินหน้าขยายตลาดธุรกิจโลจิสติกส์เพื่อรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมในอาเซียนจีนตอนใต้ บริษัท SCG Logistics Management จำกัด ผู้นำด้านโลจิสติกส์แบบครบวงจรของไทย ประกาศแผนธุรกิจเดินหน้าขยายตลาดโลจิสติกส์ในภูมิภาคอาเซียนและจีนตอนใต้ รวม 7 ประเทศเพื่อสร้างเครือข่ายการให้บริการที่ครอบคลุมและครบวงจร พร้อมตั้งบริษัทใหม่ในฟิลิปปินส์ ตั้งเป้าหมายรายได้รวม 8,000 ล้านบาทภายในปี 2569 การสร้างและการพัฒนา การสร้าง บริษัทเป็นเพียงหน่วยงานสนับสนุนการขนส่งให้กับบริษัท ปูนซิเมนต์ไทยจำกัด มหาชน ทำการปรับแบรนด์จาก CTL เป็น SCG Logistics เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายการสร้างแบรนด์ของเครือซิเมนต์ไทยในการจัดการแบรนด์ทุกกลุ่มธุรกิจให้เป็นหนึ่งเดียวกัน มีการปรับโครงสร้างองค์กรให้แยกหน้าที่ในการดำเนินงานการขนส่งออกมาจัดตั้งเป็นบริษัทโดยใช้ชื่อว่า บางซื่อขนส่ง โดยเริ่มให้บริการในจากลูกค้าภายในเครือ SCG ก่อน SCG Logistics เปิดตัวบริการ Transport OK สำหรับกลุ่มธุรกิจรายย่อยที่ต้องการบริการขนส่งสินค้าแบบรวมเที่ยวจากการเติบโตของธุรกิจอาหาร SCG Logistics ได้ขยายการให้บริการไปยังธุรกิจโคลด์เชนเพื่อให้บริการลูกค้าในกลุ่มธุรกิจอาหาร ที่ต้องการบริการคลังและขนส่งแบบควบคุมอุณหภูมิจากการเติบโตของการค้าออนไลน์ในประเทศไทย SCG Logistics เสริมความแข็งแกร่งบริการ เปิดตัวบริการ ขนส่งพัสดุด่วน โดยกสนร่วมทุนกับยามาโตะเจแปน ผู้ให้บริการขนส่งด่วนอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น เปิดตัว SCG Yamato Express ให้บริการขนส่งพัสดุด่วนรองรับลูกค้า B2C C2C และ e-commerce การเติบโตอย่างต่อเนื่องของ e-commerce ลูกค้าไม่ต้องการเพียงแค่บริการจัดส่ง แต่ยังต้องการบริการที่แก้ปัญหาของพวกเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปัญหาที่เกิดจากการทำ e-commerce เราจึงขยายบริการใหม่ Fulfillment by SCG Logistics เพื่อขยายไปสู่ลูกค้าธุรกิจขนาดเล็ก หรือร้านค้าออนไลน์ที่ให้บริการด้านการจัดเก็บสินค้า การหยิบและแพ็คสินค้าและการขนส่งสินค้า การพัฒนา SCG Logistics มุ่งสู่ Digital Driven Logistics ครบวงจร SCG Logistics ขับเคลื่อนธุรกิจสู่ Digital Driven Logistics เดินหน้าใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอาทิ Object Recognition Robotic Process Automation RPA และแชทบอทตอบสนองความต้องการของลูกค้าพร้อมขยายการให้บริการสู่ตลาดอาเซียน และจีนตั้งเป้าสร้างยอดขาย 22,000 ล้านบาท ในปี 2562 หรือเติบโตร้อยละ 12 พร้อมตอบโจทย์กลุ่ม SME มุ่งเป็น One Stop Logistics Solution อย่างครบวงจร ด้วยบริการ Fulfillment by SCG Logistics ที่ให้บริการจัดเก็บบรรจุหีบห่อและจัดส่งสินค้าทุกขนาดสามารถรับบริการผ่าน www.scglogistics.company.th กระบวนการตั้งราคา วัตถุประสงค์ในการตั้งราคามุ่งพัฒนานวัตกรรมเพื่อให้เกิดการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าสูงสุด ทั้งการใช้ให้น้อยใช้ให้นาน หรือนำกลับมาใช้ซ้ำได้ตามแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy SCGP เติบโตอย่างมีคุณภาพท่ามกลางความผันผวนของสภาพเศรษฐกิจ และราคาพลังงานด้วยการดำเนินธุรกิจอย่างระมัดระวัง ผ่านกลยุทธ์การขยายธุรกิจและสร้างการเติบโตผ่านความร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจ โดยการต่อยอดการขายการขยายฐานลูกค้าและการเข้าสู่ตลาดใหม่ๆ เพื่อรองรับความต้องการที่หลากหลายและครอบคลุม เช่น การนำเสนอบรรจุภัณฑ์ของดุยแทนไปยังลูกค้าของโกพักในธุรกิจบรรจุภัณฑ์อาหาร การขยายบรรจุภัณฑ์จากวัสดุสมรรถนะสูงจากบาติโก้ไปยังกลุ่มลูกค้าของ SOVI และอื่นๆ อีกทั้งยังพัฒนาโซลูชันบรรจุภัณฑ์ไปพร้อมกับการพัฒนากระบวนการผลิตด้วยบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ โดยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม สังคมและบรรษัทภิบาล ESG และเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ Net Zero ในปี 2593 เพื่อให้ผู้บริโภคสะดวกสบายมีสุขภาพดี สังคมที่น่าอยู่และสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน นโยบายกำหนดราคาอัตราค่าขนส่งขึ้นอยู่กับขนาดน้ำหนักรูปแบบการขนส่งตามวิธีการที่กำหนดไว้ในใบเสนอราคารวมถึงค่าขนส่งที่เพิ่มขึ้นหากมีการเปลี่ยนแปลงค่าขนส่ง การส่งมอบบริการสำหรับธุรกิจบริการ Fleet and Delivery Management การขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ SCG Logistics บริษัทส่งออกสินค้าไปต่างประเทศ ให้บริการขนส่งแบบครบวงจรทั้งการขนส่งทางเรือ ทางเครื่องบินและ ทางรถ ช่องทางการจัดจำหน่าย การขนส่งสินค้าภายในประเทศการขนส่งสินค้าข้ามชายแดนบริการนำเข้าส่งออกและพิธีการศุลกากรบริการขนส่งสินค้าผ่านแดนบริการตัวแทนติดต่อประสานงานหน่วยงานราชการบริการยื่นขอเอกสารใบอนุญาตนำเข้าส่งออกทำเลที่ตั้ง ท่าเรืออำเภอศรีชังจังหวัดชลบุรีท่าเรือจัมโบ้เจ็ตตี้บ่อโพงตำบลบ่อโพงและท่าวัดบันไดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่าเรือแหลมม่วงตำบลกันตังจังหวัดตรังท่าเรือ PC PK อำเภอบางกุ้งจังหวัดสุราษฎร์ธานี กลยุทธ์การขยายช่องทางการจัดจำหน่ายกลยุทธ์การขยายช่องทางการจัดจำหน่ายจ่ายผ่านแอปธนาคารต่างๆได้การเพิ่มรูปแบบช่องทางการจำหน่ายโดยการโปรโมทการบริการมีการขยายสาขา การจัดส่งสินค้าทางอากาศการขนส่งสินค้าแบบเช่าเหมาลำการขนส่งสินค้าแบบไม่เต็มลำการขนส่งสินค้าแบบเร่งด่วน การจัดส่งสินค้าทางทะเลการขนส่งสินค้าแบบบรรจุเต็มตู้การขนส่งสินค้าแบบไม่เต็มตู้คอนเทนเนอร์การขนส่งตู้แทงคอนเทนเนอร์ การสร้างประสบการณ์ของลูกค้า SCGP ดำเนินงานเชิงรุกและจัดการอย่างรวดเร็วผ่านกลยุทธ์การทำงานแบบใกล้ชิดลูกค้า Customer Centric ด้วยการเข้าใจปัญหาและเพิ่มความสามารถในการพัฒนานวัตกรรม เพื่อนำเสนอโซลูชันที่ตอบสนองความต้องการเฉพาะของลูกค้าแต่ละรายรวมถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคที่มีความหลากหลายและเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอโดยส่งมอบสินค้าบริการแบบครบวงจรเพื่อความสะดวกสบายของลูกค้า และสร้างประสบการณ์ที่ดีแก่ลูกค้าอย่างสร้างสรรค์ ความพึงพอใจโดยรวมของลูกค้าความเสี่ยงและ SCGP ให้การบริการด้วยความใส่ใจลูกค้าอย่างต่อเนื่องตลอดช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยเพิ่มมาตรการเรื่องสุขอนามัย ไฮเจียนิก เพื่อให้ความมั่นใจด้านความปลอดภัยแก่ลูกค้า พนักงานและคู่ธุรกิจอาทิการฉีดพ่นแอลกอฮอล์บนสินค้าการตรวจ ATK ของพนักงานและผู้ขนส่ง100% มีมาตรการ Bubble and Seal ภายในโรงงาน เพื่อให้การส่งมอบสินค้าของ SCGP ถึงลูกค้าเป็นไปอย่างต่อเนื่องสำหรับในมุมของการตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า เนื่องจากความต้องการสินค้าด้านสุขอนามัย ไฮจีนิก และการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ที่มากขึ้น SCGP ได้ทำการปรับตัวด้วยการพัฒนาสินค้าสำหรับบรรจุภัณฑ์ในกลุ่มเวชภัณฑ์ Medical Product บรรจุภัณฑ์บรรจุอาหาร Food Contact Grade Paper และนำเสนอบรรจุภัณฑ์อาหารเข้าสู่ตลาดกลุ่มนำอาหารกลับ Take Away กลุ่มจัดส่งอาหาร Delivery รวมถึงงานที่ใช้ในกลุ่มสถานพยาบาล Hospital ที่มีการใช้งานเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ SCGP ได้ยกระดับการบริการในการดูแลลูกค้าด้วยการจัดส่งเทอร์โมมิเตอร์และสเปรย์แอลกอฮอล์ให้กับลูกค้า สนับสนุนเตียงสนามกระดาษ SCGP นวัตกรรมเพื่อสังคมจากกระดาษรีไซเคิล100% เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด -19 และบุคลากรทางการแพทย์ตลอดจนสนับสนุนกระดาษถ่ายเอกสารให้กับจุดบริการวัคซีน 22 แห่งและส่งมอบบรรจุภัณฑ์อาหารปลอดภัยเฟสให้กับโรงพยาบาล โรงพยาบาลสนาม และหน่วยงานที่ดูแลผู้ป่วยโควิด -19 รวม 16 แห่งทั่วประเทศสำหรับสถานการณ์วิกฤตการขนส่งทางเรือ SCGP ได้เพิ่มความยืดหยุ่นในการจัดส่งสินค้าให้ลูกค้าส่งออกอย่างต่อเนื่องแม้ในช่วงวิกฤตตู้คอนเทนเนอร์และสายเรือ โดยมีการประสานงานร่วมมือกับลูกค้าอย่างใกล้ชิดในการปรับ INCOTERM ให้สอดคล้องกับสถานการณ์และข้อจำกัดของสายเรือในแต่ละประเทศ SCG ที่เป็นสีแดงและเป็นฟอนต์ที่ออกแบบเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งตัดทอนมาจากส่วนหนึ่งของโลโก้ของ SCG สื่อถึงการเป็นองค์กรที่มีความเชื่อมโยงกับสยามเซเมนต์กรุ๊ป SCG Logistics เป็นชื่อย่อของ SCG Logistics Management ใช้ฟอนต์ที่ออกแบบเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว จัดวางอย่างเป็นระเบียบ แสดงถึงความมีแบบแผนในการดำเนินงานอย่างมืออาชีพ และใช้สีน้ำเงินแสดงถึงความมุ่งมั่นน่าเชื่อถือในการดำเนินงานภายใต้มาตรฐาน SCG วงจรเป็นวงจรการเคลื่อนที่รูปวงแหวนที่แสดงถึงความเป็นระบบขั้นตอน และพลังขับเคลื่อนในการสร้างสรรค์คุณค่าให้แก่ลูกค้าและผู้เกี่ยวข้อง Value Chain อย่างไม่หยุดยั้งเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน โดยใช้สีต่างๆเป็นตัวแทน